เหมาะเหมาะ
เราหน้าตั้งใจทำ
กีจะได้เข้าใจความรู้สึกหลานน่ะ
เออว่าเนี่ยเวลาแกทำอ่ะ
ต้องเมมไหม ใครบอกให้มึงเมม
ไม่ไม่ ใครบอกให้นะ
โดนบ่อยโดนแต่ดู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 มันดูมันมัน
เออมันชอบทำปากอย่างนี้แหละ
เนี่ยเนี่ยชอบทำปากอย่างเงี้ยเวลาเขาแต่งหน้าให้อะเป็นแบบเนี้ยมันตั้งใจทามากกิ่งดู
แล้วต้องเมมอีกไหม
มาแล้วมาแล้วเอาเลยแม่ทาดีๆทำหนูทำไม่ใช่แม่ทาเจมส์ถ่ายเจมส์เจมส์ถ่ายแม่อืมอืม
แล้วเป็นสี สีหลัง
เหมือนกินข้าวมันไก่
อืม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 
กี้กินอะไรมากี้
กินไก่